รอฟังของบ่าวปลานะครับผม ลมนรกครับผมมื้อนี้ เบิ่งบ่าวมีเพิ่นสิให้ขึ้นมุมใดนะครับผม
แก้เหนือ
โอเค
ถึงแล้วถึงแล้ว
มา ถอยหลังครับผม โอ้โหสิขึ้นแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับเด้อ จับบาโบยูแล้วครับผมเพื่อนๆทุกคนเห็นปะ โอเค ครับเพื่อนๆทุกคน นี่ก็เป็น สิ